ครับในโอกาสปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ผมในนามผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราและก็ ทั่วไปนะครับท่านได้ มาอุดหนุนสินค้า OTOP ของเราของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับซึ่งมีมากมายหลายพันรายการด้วยกันนะครับ นำมาจัดเป็นกระเช้า ของขวัญปีใหม่นะครับเอาสินค้า OTOP ของเรานี่แหละไปจัดทำเป็นของขวัญปีใหม่เพื่อที่จะส่งความสุขไปให้กับผู้ที่ท่านเคารพรักนะครับจะเป็นญาติพี่น้องก็ดีเพื่อนฝูงหรือว่าท่านที่ ท่านเคารพนับถือก็ดีนะครับก็ขอเชิญชวนให้มาอุดหนุนสินค้า OTOP ของเรานะครับเป็นสินค้าพื้นถิ่นพื้นบ้านนะครับที่ได้รับการพัฒนาจาก กลุ่มต่างๆจะเป็นกลุ่มแม่บ้านก็ดีวิสาหกิจชุมชนก็ดีในพื้นที่ของเรานะครับซึ่งมีความสวยงามและมีคุณภาพไม่แพ้จังหวัดใดในประเทศเรานะครับ